ตอนที่ 6 หอยแครงอารมณ์ดี เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้โดยมีดิฉันยะอาลีค่ะมาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ฟังคะหมู่บ้านตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย บริเวณริมฝั่งทะเลแต่เดิมเป็นหาดแล้วก็เป็นป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรสัตว์น้ำอาศัยอยู่มากค่ะ จึงทำให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านตันหยงลูโละเลือกตั้งหลักแหล่งเพราะมีความมั่นคงทางอาหารเหมาะสำหรับการประกอบอาชีพในพื้นที่ค่ะคุณผู้ฟังคะชุมชนบ้านตันหยงลูโละเป็นชุมชนเมืองเก่าอยู่ติดกับทะเลทำให้ผู้คนในชุมชนมีวิถีการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาทรัพยากรเป็นหลักค่ะเช่นประมงพื้นบ้านการทำนาเกลือและมีการเลี้ยงหอยแครงแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านแล้วก็ช่วยสร้างงานให้กับเยาวชนในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะคุณผู้ฟังคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณอับดุลลอฮ์สะมะแอผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงหอยแครงจะมาเล่าให้เราฟังว่าทำไมผู้คนถึงล่ำลือกันว่าหอยแครงที่บ้านตันหยงลูโละเป็นหอยแครงอารมณ์ดีเป็นอย่างไร วิธีการเลี้ยงเป็นแบบไหนทำไมรสชาติของหอยแครงที่ตันหยงลูโละถึงอร่อยเนื้อหวานคุณอัศรารัตการันผู้ช่วยนักวิจัยของเรานะคะไปสัมภาษณ์คุณเจอับดุลลอฮ์ซามาเอผู้ที่เลี้ยงหอยแบบงมมือและเป็นกรรมการบริหารกลุ่มอนุรักษ์หอยแครงค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตำบลตันหยงลูโละนะคะหมู่ที่2กำลังคุยอยู่กับคุณเจ๊อับดุลเลาะห์นะคะกรรมการผู้บริหารกลุ่มหอยแครงกลุ่มอนุรักษ์ค่ะค่ะคุณอับดุลเลาะห์คะไม่ทราบว่าคุณอับดุลเลาะห์ทำเลี้ยงหอยแบบงมมือมากี่ปีแล้วคะ
คือทางพวกกลุ่มอนุรักษ์นั้นเขาทำแบบว่าคือใช้ระบบในการเป็นของธรรมชาติ เพราะว่าเป็นระบบของธรรมชาตินั้นก็คือว่า เวลาปล่อยนั้นก็คือไม่มีอาณาเขต คือเราไม่ได้จัดทำอาณาเขตแล้วก็เวลาเก็บนั้นก็เก็บกับมือไม่ใช้อุปกรณ์ คือเราสามารถใช้ของในนามสมาชิกทุกคนที่ว่าใครจะทำงานก็คือว่าต้องเก็บกับมือ เพราะว่า หอยของเรานั้นจะ ชื่อว่าคือหอยแครงอารมณ์ดี เพราะว่าหอยแครงอารมณ์ดีนี่ก็คือว่าไม่มีผลกระทบกับ อุปกรณ์ใดๆจากว่าเราเก็บกับมือ
รายได้ดีไหมคะ
คือ สมมุติว่าเราเก็บนะว่าคือเราตามเราประสานงานไปกับของเจ้าของที่รับซื้อไหมเพราะว่าสมมุติว่าเขาจะเอาวันหนึ่งนั้น40กระสอบ50กระสอบต่อวันเราก็เฉลี่ยในคณะคนที่จะทำงานจะเก็บหอยนั้นก็เราให้คนละว่าตีเป็นกระสอบคนละ2กระสอบเพราะว่าเราเรียกชาวบ้านไม่ว่าอยู่หมู่ใดหมู่หนึ่งคือว่าให้ มาทำงานพร้อมกันเราจะเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านตรงนี้ทำไปเกือบ5ปี ตอนนี้เงินของเราที่ได้มาคือ 580,000 กว่าบาท ระยะประมาณ5ปีโดยไม่มีองค์กรใดๆมาเสริมเลยนอกจากใช้งบของเก่านั้นนะตอบเติมขึ้นมาเป็นเรื่อยๆ คือส่วนที่เราทำไปนี่ก็คือว่า มีทุกระบบของคณะกรรมการเราได้ประชุมว่า สมมติว่าเราจะปล่อยปีหนึ่งเราก็ประชุมคณะกรรมการครั้งหนึ่ง เวลาจะปล่อยก็ประชุมครั้งหนึ่งถ้าเวลาจะเก็บก็ประชุมอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสมมติว่ามีมติเห็นด้วยก็ตามมติตรงนั้น คือ ส่วนนี้ก็คือเราแบ่งเป็นสมมติว่าที่เราได้มานั้นเราแบ่งเป็น 25% นั้นก็คือเป็น บริจาคให้กับชาวบ้านคือว่าคนยากจนยากไร้แล้วก็ผู้ด้อย ลูกเด็กกำพร้า แล้วก็แบ่ง ให้กับสมาชิกของผมได้
สมาชิกมีกี่คนคะ
ตอนแรกสมาชิกของเราก็คือประมาณ50กว่าคน พอมาที่หลังนี้เราได้ เพิ่มเติมมาอีกเป็น57คนทั้งหมดสมาชิกของเราอยู่ตอนนี้คือ107คน
ปีหนึ่งเก็บกี่ครั้งคะ
ปีหนึ่งก็เก็บได้ครั้งเดียว คือการเลี้ยงหอยนี่คือลงปีนี้ก็ ปีหน้าก็ยกคือปีต่อปีเรายกได้ครั้งเดียว
ทำมา5 ปีแล้วทุกวันนี้มีผลกระทบอะไรมั่งไหมคะที่เกิดขึ้นกับการเลี้ยงหอยแบบงมมืออย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าก็ผมกระทบไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะส่วนมากก็จะเป็นฤดูฝนที่เรา เน้นตัวนั้นหน่อยเพราะว่าคือเวลาน้ำจืดเวลา ฝนหนักก็ที่จะผลกระทบต่อธรรมชาติขึ้นมาเท่านั้นเองพูดถึงหอยแล้วนี่ก็คือมีประโยชน์ส่วนหนึ่งคือเป็นการดึงดูดของแร่ธาตุ ธาตุเหล็กคือว่าสมมติว่าตะกอนที่มาจากนั้นคือหอยจะเก็บไว้ตรงนี้
แล้วคิดว่าต่อไปนี้เราอยากจะส่งเสริมอาชีพแบบหอยแบบงมมือทำยังไงคะให้มันขยายมากขึ้นเท่าที่ฟังแล้วมันก็ เป็นสิ่งดีกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
คือถ้าพูดถึงการขยายก็คือหางบเท่านั้นเองที่ได้เยอะก็ได้ปล่อยเยอะได้ นะว่าของพวกเราตัวนี้ก็คือว่า งบประมาณที่ว่าเราได้นั้นไม่เพียงพอที่ว่าจะเท่ากับสมาชิก100 กว่าคนที่ได้มาปีนี้เราลงแค่500,000 กว่าเองตรงนี้คือว่าแต่สมาชิกของเรานั้นเป็น100 กว่าคน
แล้วถ้าผู้หญิงเข้ามาทำนี่เข้ามาช่วยตรงส่วนไหนได้บ้างคะ
คือผู้หญิงนี่ก็คือเราจ้างคือว่าถ้าหอยพึ่งเปิดใหม่ๆก็2 บาทต่อกิโล เราจ้าง แต่สมมติที่ได้นั้นบางวันก็ประมาณ400-500แต่ละคนที่ได้ทำงานมาตรงนี้
คุณผู้ฟังคะ นั่นคือเสียงของคุณเจอับดุลลอฮ์สะมะเอ บอกว่าหอยแครงที่หมู่บ้านตันหยงลุโละกินแล้วรู้สึกสดชื่น มีอารมณ์ดี ก็เพราะว่าเนื้อหอยนี่หวานนี่เองค่ะ เวลาชาวบ้านเก็บหอยก็จะเก็บกับมือ จะไม่ใช้อุปกรณ์คลาดเคลื่อนค่ะ คุณผู้ฟังคะ การใช้วิธีจับแบบงมมือนี้นะคะ ก็จะทำให้หอยไม่ตกใจ เนื่องจากหอยแครงก็เป็นสิ่งมีชีวิตก็ย่อมมีความรู้สึกเช่นเดียวกับมนุษย์เรานะคะ การเก็บหอยแบบงมมือก็จะทำให้หอยแครงนี้นะคะ มีคุณภาพดี เนื้อนิ่ม รสชาติดี มีอายุหลังการจับที่ยาวนานค่ะ ก็อาจจะทำให้สะดวกต่อการขนส่งไปขายอย่างตลาดที่อยู่ไกลขายได้ในราคาสูง แล้วก็จะช่วยให้คนในหมู่บ้านนะคะ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น โดยการรับจ้างงมหอยด้วยมือค่ะ คุณผู้ฟังคะ การจับหอยแบบงมมือนี้นะคะ ก็ทำให้หน้าดินในทะเลไม่เกิดความเสียหาย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ส่วนการจับหอยแบบคลาดเคลื่อนนั้นนะคะ แม้ใช้เวลาในการจับหอยน้อยและได้ปริมาณมาก แต่ผลเสียก็คือจะทำให้หอยนี่นะคะ ตกใจได้ แล้วก็หอยก็เกิดความเครียดสูง หอยที่จับได้ก็จะตายเร็ว เนื้อก็จะไม่นิ่ม ส่งขายได้ราคาที่ต่ำกว่า แล้วก็ยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทะเลอีกด้วย อย่างเช่นทำลายสภาพหน้าดินในท้องทะเลอีกด้วยนะคะ ชาวบ้านตันหยงลุโละจึงได้รวมกลุ่มกันตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์เลี้ยงหอยแครงแบบงมมือค่ะ คุณผู้ฟังคะ แล้วเมื่อถึงเวลาเก็บหอย ผู้หญิงในชุมชนก็จะมาหารายได้จากการเก็บหอยแบบงมมือ ได้ค่าเก็บกิโลกรัมละ 2 บาท รายได้ก็จะตกวันละประมาณ 400 ถึง 500 บาทเชียวนะคะ ซึ่งเป็นรายได้เสริมให้แก่ผู้หญิงในชุมชนตันหยงลุโละค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สำหรับวันนี้ดิฉันย่าอาลีลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้